สวัสดีครับคนดู วันเนี้ยแม่งผมมาเจอคนเหี้ยไม่รู้ครับ ดูดิ ผมเจอเด็กที่มันจะเลี้ยงหนูผมนะครับ แล้วก็ผมเจอคุณผู้ชายนี่มาขออยู่บ้านผมนะครับ ผมเลยตอบรับมัน ถ้าผมตอนอารมณ์ไม่ดีครับ ผมจะแบนแม่งให้หมดอะ น้องมาดิ เอาไป เข้าบ้าน เข้าบ้าน จะ เอ้ย ไม่ใช่กล้องวงจร เอาไป ไป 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 มา มาดิ คุณเห็นน้องเพนกวินที่ตัวเล็กๆไหมคะ ฉันเคยเห็น ฉันเคยเห็นอยู่ ฉันเคยเห็นนะ ฉันเคยเห็นนะ วิ่งหนีไปแล้วอะ วิ่งหนีไปแล้ว อ๋อ มา มา โอ้ย ให้กูเปิดให้ไหมเนี่ย แกเป็นใคร เอ้ย เอ้ยโย เฮ้ย แกใครเนี่ย เอ้ย แกใคร แกเป็นใครเนี่ย แกเป็นใคร มาได้ไง นี่แกมาได้ไง กวนตีน มึงกวนตีนกูเหรอ ไม่ออก ถ้ามึงไม่ออกดีๆนะ มึงระวังแบบพลังแมนออกจากบ้านน่ะ พุ่งหามึงแน่ เฮ้ย พูดมาไปแดกข้าวดีกว่า มากินข้าว มากินข้าว มึงกินข้าวไหม มากินข้าวดิ บอกให้มากินข้าว มากินข้าว อุ้ย เดี๋ยว อุ้ย อุ้ย เราไม่ แป๊บ เลือนเหรอ เลือนเหรอ นี่ ฮึ เอาไป ไป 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 เออ โอเค อ้าว ไปไปไป กินข้าว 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 กินข้าวเร็ว เดอะตำใด อ้าว ข้าวหาย ไอ้เหี้ย ป้อนข้าวมัน เนี่ย ชิบหายเลย เอาไป แม่บ้าน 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 แม่บ้านกูไม่อยู่แล้ว เอาแม่บ้านไหน แม่บ้านกูอยู่ไหน แม่บ้าน เฮ้ย มึงใครเนี่ย กวนตีนนะ กวนตีนมึงนี่ กวนตีนเหรอมึงอะ โอ้โห ไอ้เชี่ยนี่ จะให้เวลามึงแค่ 3 วิ จะให้เวลาแค่ 1 นาที ถ้ามึงไม่หยุดเอานี้ลบ กูจะลบบ้านแล้วเสกใหม่ จะไปเช่าโรงแรมอยู่ เอาไง เออ ช่างแม่งเถอะ ปล่อยมันเถอะ ไอ้เหี้ย มาแล้ว ไป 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 กินข้าว กินข้าวกัน กินข้าวกัน มา มา กินข้าว กินข้าว อร่อย พี่จะพาไปทะเล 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 ทะเล เล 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 แม่งโคตรเล เล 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 เน่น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 โอ้ยดิฟเฮ้ยดิฟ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 อู้ปับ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  พี่จะพาไปทะเล ทะเลสวยงาม ว้าวดิฟเลย มาเร็ว ทะเลสวยงาม ขึ้นเรือไหมน้อง ขึ้นเรือเปล่า น้องขึ้นเรือเปล่า ขึ้นเรือเลย ขึ้นเรือ มา มาน้อง มา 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 พี่จะพาขึ้นเรือเว้ย เรือ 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 เรือซิ่ง ซิ่งไทยแลนด์ โคตร กูเป็นคนบ้าพลังเว้ย ชิบหาย วีน โทษ โทษ โทษน้อง พี่ผมไม่ได้ตั้งใจน้อง วันนี้มาเรียกคำกับสาวเว้ย วู้ เอ้ย จบ มาน้องมา พอ พอแล้ว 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 กลับบ้านกัน มา มากลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้าน ไป กลับบ้าน กลับบ้าน <laughs> รถทับตายละ ขึ้นยัง ขึ้นแล้ว ไปต่อ วู้ รถซิ่งไทยแลนด์ รีบกลับบ้านเว้ย ไอ้เหี้ยรถพัง ไอ้เหี้ยรถพังดี บ้านกลับมาแล้ว บ้านสุดที่ เน้น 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 โอ้ สาม สอง หนึ่ง ลบ ปัง รถบ้านหาย ไอ้เหี้ย บ้านหาย บ้านหาย รอบ้านหายหนึ่ง ไปดีกว่า ไปเช่าโรงแรมกัน ไปเช่าโรงแรม พี่เดี๋ยวจะไปเช่า มาเช่าโรงแรมดีกว่านะ เช่าโรงแรมไม่ดี ไป พี่จะพาไปเช่าโรงแรมน้อง แม่งแบบสึกมันเลื่อนอ่ะนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ นี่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  อืม อาจจะ อืม โอเค อ่า อะไรนะ2 นาทีเลยเหรอ น่าสมเพช อืม Sigma Sigma boy Sigma boy Sigma boy and the boy Sigma boy Sigma boy อ๋อ Sigma Sigma boy Sigma boy มันไข่ ลบมันให้หมดก่อน โลพี จบ ไอ้นี่ก็ตีนไปนอนแม่ง โอ้ยจะนอนตามเกมไว้แหละ ผมไม่จะนอนตามเกมแล้วคนดู ง่วง ปิดไฟ ปิดไฟแม่งดับทั้ง อ้าว เด็กกูหาย ไอ้เหี้ย เด็กกู ไม่ เอา เฮ้ยเด็กเป็ดอยู่ไหน เด็กเป็ด เฮ้ย เอา เอา เฮ้ยเด็กหาย เด็กหายเฮ้ยโอ้อยู่นี่ว่าอยู่ว่าอยู่ ตกใจหมดโอ้ อ๋อตัวมันเล็ก ดูโคตรเนียน แม่งเนียนชิบหายเลย กูว่าละแม่งแบบเอ๊ะหายไปไหนวะ กูเล่นจนตาบอดไอ้เหี้ย มันจ้าซะเหลือเกิน Sigma boy, Sigma boy. Sigma boy. โอ้ย โอ้ย ผมมันน่าเกลียด โอ้ย เบื่อละ ซิกมา ซิกมา ขาหักตาย What the fuck? ไอ้ยูเมียนี่เว้ย เด้งเจ๋ ซิกมา ซิกมา ร้อน เชี่ย ไม่ร้อนเลยสัส แล้วผมเปียกฝน ไม่นะ แล้วกูไม่มีวันเปียก น้องตื่นแล้วนะ ซิกมา ซิกมาบอย ซิกมาบอย นอนข้างเตียง <gasps> โอเค